พลังและทีมเวิร์กดีๆจากเพื่อนเพื่อนฝูงในการทำธุรกิจนั่นคือกลุ่ม All Star Network Team ครับขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆของผมด้วยนะครับ และอีกดอกหนึ่งนั่นก็คือตัวเราครับ นะครับความสำเร็จ มันจะเกิดขึ้นได้เราต้องชัดเจนต้องตัดสินใจครับวันนี้ท่านอยู่ตรงไหนเช็คเช็คเช็ค นะฮะ ท่านเช็คสิครับท่านอยู่ตรงไหน ถ้าเราอยู่แถวๆนี้ แน่นอนครับถ้ายังไม่อยู่ถ้าอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนใจซะนะครับแล้วมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับท่านครับเราต้องอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องทำให้ได้นะครับเราต้องทำให้ได้นะครับและสิ่งที่ผมได้รับ นะฮะจากธุรกิจนี้นะครับตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ในธุรกิจกิฟฟารีนมานะครับ บอกเลยครับว่าเราทำงานเราต้องการ เงินนะครับเพราะฉะนั้น เงินมันได้แน่นอนครับจากธุรกิจกิฟฟารีนอันนี้ โบนัสสะสมแต้มนะครับ หกหมื่น บาทกำลังจะรับรอบที่หกแล้วนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ในรางวัล Rally Rewards นะครับคือรางวัลการแข่งขันของผู้บริหารระดับสูงนะครับปีแรกที่ผมแข่งขันเนี่ยผมได้ทองสองบาทนะครับ ใน Rally Reward ครั้งที่เก้า Rally Reward ครั้งที่สิบผมได้เงินสด สามแสน บาทและ Rally Reward ครั้งที่สิบเอ็ดผมได้เงินสดอีก สามแสน บาทอันดับสองของประเทศไทยสองปีซ้อนครับ และในการแข่งขัน Sales Contest หรือนักธุรกิจมือทองก็ได้รับรางวัลอันดับที่สามของประเทศไทยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเวทีครับที่ทำให้ผมพัฒนาขีดศักยภาพขีดความสามารถของตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ เมื่อก่อนผมไม่พูดเก่งอย่างนี้แน่นอนนะครับผมก็ทำงานประจำผมก็พอพูดได้แต่เข้ามาในธุรกิจผ่านเวที Sales Contest พูดเป็นและพูดดีด้วยนะครับต้องขอบคุณสถาบันดีๆของกิฟฟารีนของเราจริงๆนะครับแล้วก็รับรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมได้เดินพรมแดงนะครับตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ธุรกิจกิฟฟารีนเขาให้เราเขาให้ มันนอกเหนือจากคำว่ารายได้ครับนั่นก็คือ กำลังใจแล้วก็ คุณค่าทางใจที่มากมายแล้วก็มีโอกาสท่องเที่ยวต่างประเทศหลายประเทศครับไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงปีแรกนะครับสิงคโปร์นะครับไปรัสเซียไปกับทีมงานนะครับ แล้วก็ไปดูไบนะฮะไปฝรั่งเศส เบลเยียมเนเธอร์แลนด์รอบนี้เพิ่งแต่งงานนะครับก็มีโอกาสฮันนีมูน ฟรีกับกิฟฟารีนครับ มันฟินมากนะครับเพราะเรากินฟรีอยู่ฟรีและกินดีอยู่ดีด้วยนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็กลับมาก็ได้ Fantastic ฮ่องกงนะครับกับสิงคโปร์ด้วยแล้วก็ไปเที่ยวนะครับมีโอกาสได้ลงหนังสือเส้นขอบฟ้านะครับหน้าปกเส้นขอบฟ้านะครับในตอนที่ได้ตำแหน่ง Sales Contest นะฮะแล้วก็มีโอกาสลงหนังสือเส้นทางนักขายนะครับแล้วก็กับภาพยนตร์โฆษณานะครับที่ทุกท่านได้ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีโอกาสออก Giffarine Channel นะครับ และนี่แหละครับคือ คุณภาพชีวิตที่ผมต้องการ นะครับมันคือครอบครัวที่อบอุ่นครับ นะครับ ผมคิดว่าถ้าผมมีครอบครัวแบบนี้ในขณะที่ผมยังทำงานประจำอยู่ ผมไม่สามารถที่มีเวลาที่จะดูแลครอบครัวได้แบบนี้ครับ ถ้าผมทำงานประจำผมว่าผมตื่นไม่ทันเจอหน้าลูกอ่ะ หลายท่านเป็นแบบเป็นแบบนี้ไหมอ่ะ แต่ผมมีลูกหลังจากที่ผมประสบความสำเร็จในกิฟฟารีน ผมเจอหน้าลูกทุกวัน นะครับผมสามารถที่จะเลี้ยงลูก เองได้ นะครับตรงนี้ครับ มันคือความสุดยอดจริงๆนะครับมันทำให้เราได้ใกล้ชิดเขาได้เห็นพัฒนาการการเติบโตของเขานะครับนี่คือคนโตนะครับเกือบจะสามขวบและคนเล็กอายุได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ผมว่ามันสุดยอดมากในเรื่องของกิฟฟารีนเขาให้เราในเรื่องของอิสรภาพด้านเวลาไงครับ ทำให้ผมมีเวลาที่จะใช้ชีวิตได้ดีแบบนี้นะครับ และนี่คือ บ้านของเรานะครับบ้านเดี่ยวนะครับ มูลค่าหกล้านบาทนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่คือบ้านหลังที่สองที่ผมสร้างไว้เพราะว่าภรรยาเป็นคนจังหวัดแพร่ก็ไปสร้างไว้ นะครับ ที่จังหวัดแพร่ครับ ตื่นตาตื่นใจกันทั้งหมู่บ้านแหละครับบ้านหลังนี้ครับ <laughs> นะแต่คนแถวนั้นเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าบ้านหลากสี <laughs> นะครับ นะฮะก็ดีนะครับ happy ดีนะครับรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ขึ้นทำเนียบนะครับเศรษฐีผู้ที่มีรายได้รวมจากกิฟฟารีน ห้าถึงสิบ ล้านบาท นะครับในงานปีที่ผ่านมานะครับนั่นครับ นอกจากความสำเร็จของตัวเองแล้วเนี่ยครับผมภูมิใจมากกว่านั้นก็คือการที่ได้สร้างความสำเร็จให้กับทีมงานของผมครับ มีทีมงานผมหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จตามผมมานะครับ สองท่านนี้ครับคุณอลิสากองเงินนอกและคุณกิตดากรนะครับ เป็นเพื่อนกันเลยนะครับคุณคุณกิตดากรเนี่ยที่เล่นคุณโก้เนี่ยเป็นเพื่อนผมสมัยอยู่ อนุบาลระยองนะครับ แต่พอทำกิฟฟารีนเรารักกันมากเราก็ตามหากันจนเจอครับแล้วก็ไปชวนเพื่อนทำธุรกิจกิฟฟารีนที่จังหวัดระยองครับแล้วก็แบ่งเวลาอาทิตย์ละหนึ่งครั้งไปดูแลเขาครับแต่เขาเป็นคนเก่งมากนะครับก็ สามารถที่จะทำธุรกิจกิฟฟารีนครับจนประสบความสำเร็จฮะมากมาย ทุกรางวัลที่เราเคยได้ downline เราได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Rally Rewards นะฮะโบนัสต่างๆท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับออก Giffarine Channel ของเรานะครับ และปัจจุบัน ก็ย้ายไปอยู่ ที่จังหวัด บุรีรัมย์นะครับขยายงานอยู่ที่ศูนย์ นครราชสีมานะครับเพราะว่าภรรยาเป็นคนที่นั่นนะครับก็ วันนี้มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณโก้คุณกิตดากรและคุณนิสากองเงินนอกครับด้านหลัง ครับ เป็น Paradise สายแรกนะครับ เป็น Paradise สายที่หนึ่งของผมนะครับ ก็รับรางวัล Unilevel Award นะครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับ คุณจิตนิพา แล้วก็คุณนิธิเกตดีนะครับ สองท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำราเลยนะครับ ที่เราได้มีโอกาสได้สร้างความสำเร็จร่วมกันนะครับ บุคคลท่านนี้อดีตเคยขับแท็กซี่ ภรรยาเปิดร้านขายของชำนะครับ แต่พอเข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนด้วยกัน เราก็ดูแลเขาช่วยเขาจนประสบความสำเร็จมากมายทุกรางวัลที่เราเคยได้ เขาก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มาด้วยเช่นเดียวกันครับ คุณนิธิเกตดีครับ ครับ ก็เป็น Paradise สายที่สองของผมเองนะครับ นะครับ ก็ส่งผลให้ผมขึ้นตำแหน่ง Exclusive Paradise นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีนะครับทีมงานที่ประสบความสำเร็จรับรางวัล Rally Reward อันดับที่ห้านะครับ เงินสด สามหมื่น บาทนะครับ สุภาพสตรีท่านนี้นะครับ อดีตเป็นพนักงานอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ปัจจุบันก็ทำกิฟฟารีน และก็กำลังจะก้าวขึ้นสู่ผู้บริหารระดับ Paradise เร็วๆนี้ครับ คุณทิวลีตาใจครับ อยู่ทางด้านนั้นครับ ครับ แล้วก็นี่คือความภาคภูมิใจในเวที Sales Contest ไม่ได้แค่เราได้ครับ ทีมงานผมนะครับ คุณโก้และคุณพีเป็นแชมป์ของทั้งสองภูมิภาคเลยนะครับ ใน Sales Contest ครั้งที่สิบนะฮะ แล้วก็รางวัล หกหมื่น บาท ทีมงานเราก็ได้รับมากมายนะครับ หลายๆรหัสนะครับ ได้กันทั่วหน้าได้กันทุกคนนะครับ รถป้ายแดงนะครับ หลายคันละในทีมงานนะครับ และทุกคันเนี่ยได้รับความกรุณาจากคุณหมอทุกคันเลยนะครับนำมาให้คุณหมอเจิมที่โรงแรมอินทราแห่งนี้ เป็นสิริมงคลแล้วครับ เพื่อต่อยอดทำธุรกิจกิฟฟารีนให้ประสบความสำเร็จนะครับ มากมายนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ทีมงานของเราครับ ก็ยังได้ไปต่างประเทศเหมือนเราด้วยนะครับ ก็มี downline นะครับ ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศมากมายนะครับ ทุกๆปีที่เราทำกิฟฟารีนแล้ว อันนี้ก็ตอนที่ไปรัสเซียเนี่ยไปตัวเองด้วย downline ด้วยนะครับ แล้วผมชนะ Sales Contest ก็ได้มีโอกาสพาคุณแม่ไปอีกหนึ่งที่นั่งด้วยตอนนั้นนะครับ แล้วก็สองท่านนี้ก็ล่าสุดก็ไปสิงคโปร์กันนะครับ บุคคลท่านนี้เป็นสาวโรงงานนะครับ แล้วก็บุคคลท่านนี้เป็นแม่ค้านะครับ ก็ไปเที่ยวสิงคโปร์กันมานะครับ แล้วบุคคลท่านนี้ก็เป็นว่าที่ Paradise ของผม Paradise คุณภาพของผมอีกหนึ่งสายงานครับ วันนี้มาให้กำลังใจผมด้วยเช่นเดียวกัน คุณพี่สมบัติศรีคุณครับครับ นั่นครับทำงานเป้าหมายต้องชัด ท่านว่าจริงไหมนะครับ ท่านครับวันนี้เนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีเป้าหมายที่มันชัดเจนนะนะครับ ผมยกตัวอย่างครับ วันนี้ท่านจะมาโรงแรมอินทรา ท่านกำลังจะมาโรงแรมอินทราเนี่ย ท่านต้องรู้ก่อนใช่ไหมครับว่าท่านจะมาโรงแรมอินทรา ใช่ไหมครับ แล้วท่านค่อยเลือก ว่าท่านจะมาโรงแรมอินทรา ด้วยพาหนะอะไร ใช่ไหมครับบางคนก็มารถ upline มารถส่วนตัวมารถประจำทางถ้าเป็นรถประจำทางก็ต้องศึกษาให้ดีว่ามันสายอะไรจริงไหม ถึงจะขึ้นมาแล้วมาลงป้ายที่ โรงแรมอินทราครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น ในการที่เราทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันทุกท่านครับ ท่านควรจะต้องมีเป้าหมายก่อนจริงไหมฮะว่าวันนี้ท่านต้องการรายได้ในกิฟฟารีนเท่าไหร่ท่านต้องการจะอยู่ในตำแหน่งไหน นะครับ เมื่อไหร่ ท่านจึงจะสามารถหาวิธีการ และทำงาน และเลือกเครื่องมือที่จะทำให้ท่าน ประสบความสำเร็จได้ นะครับ เพราะถ้าท่านไม่มีเป้าหมาย ท่านเหมือนขึ้นรถเมล์ผิดสายอะ ถูกไหมฮะ ตื่นอีกทีเอ้า ไม่รู้ว่าไป ออกอยู่ที่ไหนนะครับเพราะนั้นเราต้องมีเป้าหมายครับตัวผมเองผมก็จะมีเป้าหมายให้กับตัวเองตลอดเวลานะครับทั้งเป้าหมายระยะกลางนะครับ ระยะยาวนะครับมันต้องมีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเป้าหมายต่อไปของผมป้ายหน้าปัจจุบันผมอยู่ในตำแหน่ง Exclusive Paradise ป้ายหน้าของผมก็คือตำแหน่ง Grand Paradise แน่นอนนะครับแต่ป้ายสุดท้าย ของกิฟฟารีนมันต้องตำแหน่งนี้เท่านั้นครับ Crown Diamond Grand Paradise ครับ ผมเชื่อว่า ถ้าเราทำ ไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างมีเป้าหมายนะครับทำอย่างมีความมุ่งมั่นและเชื่อมั่น ไม่ใช่แค่ผมที่ถึงนะครับ ทุกทุกท่านในที่นี้จะถึง Crown Diamond Grand Paradise ไปด้วยกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้ววันนี้ครับ ทุกๆความสำเร็จนะครับที่เราเห็นทุกๆตัวอย่างนะครับ ที่เราดูเนี่ย มันเริ่มต้นจากก้าวแรกนะครับ วันนี้ท่านเห็นหลายๆคนประสบความสำเร็จเนี่ยก่อนที่เขาจะมาถึงจุดนี้จุดที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาต้องตัดสินใจเขาต้องลงมือทำอย่างมุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนนี้แล้วเช่นเดียวกันครับเหมือนกับทุกๆท่านครับที่วันนี้ท่านต้องมีก้าวแรกนะครับและก้าวต่อไปไม่หยุดครับถึงเส้นชัยทุกคนแน่นอนนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ กำลังใจของผมทั้งสามคนนี้นะครับนะครับภรรยาของผมนะครับแล้วก็ลูกชายของผมทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ upline ครับผู้ที่เปิดโอกาสให้กับผมแล้วก็ดูแลผม และทีมงานด้วยความอบอุ่นมาโดยตลอดนะครับคุณพี่สมนึกลำลึกนะครับและต้องขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับทุกคนทุกความสำเร็จที่ผมได้เห็น ที่มันเกิดขึ้นกับทีมงานมันคือกำลังใจของผมนะครับมันคือแรงที่ทำให้ผมเดินต่อไปไม่หยุดครับ และวันนี้ครับต้องขอบคุณต้นแบบของความสำเร็จคือผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise ทุกทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้ Diamond Grand Paradise ทุกรหัสของกิฟฟารีนครับ และที่ต้องขอขอบพระคุณและ ให้ปรบมือดังๆอย่างยาวนานเลยนั่นก็คือแพทย์หญิงนณีไพบูลย์คุณหมอต้อยของเราครับ ไม่มีท่าน คงไม่มี รูปแบบชีวิตแบบนี้ของผมอย่างแน่นอนนะครับและคงไม่มีบริษัทดีๆให้พวกเรานะครับ ได้มาอยู่และประสบความสำเร็จแบบนี้แน่นอนนะครับ ทุกท่านครับกิฟฟารีนคือโอกาสหนึ่งและวันนี้มันอยู่ในมือของทุกคนในห้องนี้แล้วนะครับ มันอยู่ที่ว่าวันนี้ครับ ท่านจะคว้ามันไว้แล้วทำหรือเปล่า ผมเจอมันนะครับ แล้วผมคว้ามันไว้แล้วผมตัดสินใจทำจนประสบความสำเร็จผมสามารถย่นระยะเวลาความสำเร็จของตัวเองได้ นะครับ แล้วคุณล่ะครับ ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จกับกิฟฟารีนแล้วหรือยังนะครับ สุดท้ายครับผมมีเรื่องเล่ามาฝากเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอินเดียแดงนะครับ มันมีข่าวลืออยู่ข่าวหนึ่งครับเกี่ยวกับอินเดียแดงว่ามันมีอินเดียแดงอยู่เผ่าหนึ่งเนี่ย มันเต้นเขาเรียกว่าเขาเต้นขอฝนได้ครับ ทีนี้ก็จะมีสำนักข่าวระดับโลกสำนักข่าวหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปตามหาครับว่า มันเผ่าไหนนะที่มันเต้นแล้วฝนตกนั่นครับเขาก็ไปเลยครับออกเดินทางไปเจออินเดียแดงอยู่เผ่าหนึ่งครับเขาก็ไปคุยแล้วก็ให้เต้นครับ เผ่าแรกเนี่ยนะครับ ก็เต้น ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับสามชั่วโมงผ่านไป ฝนยังไม่ตกเลยครับ เขาก็หยุดเต้น นักข่าวก็บอกสงสัยไม่ใช่เผ่านี้ย้ายนะครับก็ไปอีก ไปเผ่าที่สองครับไปเจออีกเผ่าหนึ่งครับเขาก็ไปคุยแล้วก็ให้เผ่านี้เต้นขอฝนครับ เผ่านี้ก็ดีกว่าเผ่าแรกหน่อยเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมดนตรีพร้อมจัดเต็มเลยครับนะฮะ ท่าเต้นสุดยอด เต้นไปครับตั้งแต่เช้า จนพบค่ำ ฝนก็ไม่ตกครับ นักข่าวก็คงบอกว่าสงสัยยังไม่ใช่ของจริงนะครับก็ไปอีกครับเสาะหาอีกจนไปเจอเผ่านี้นะครับ เผ่านี้เผ่าที่สามเนี่ย เขาก็ไปคุยครับแล้วก็ให้เต้นเผ่านี้มีทุกอย่างนะครับอุปกรณ์พร้อมนะครับทุกอย่างพร้อมท่าเต้นทันสมัยมากนะครับก็เต้นไปเลยเต้นเต็มที่ วันหนึ่งละก็เต้นต่อ วันที่สองก็เต้นอีก วันที่สามก็เต้นอีกครับ เต้นอยู่สามวันครับจนนักข่าวเหนื่อย ไม่ได้เต้นกับเขานะฮะแต่เหนื่อยนะครับรอท่านครับปรากฏว่าในวันที่สาม ฝนตกครับ ฝนมันตกลงมาครับทุกคนตบมือดีใจเฮกันใหญ่เลยครับเผ่านี้ใช่เลยของแท้สุดยอดมาก นักข่าวก็เลยไปถามกับหัวหน้าเผ่าอินเดียแดงครับว่า เขามีเคล็ดลับอะไรทำไมเผ่านี้ถึงเต้นแล้วขอฝนได้ ท่านครับอยากฟังคำตอบไหมครับ พบกันครั้งหน้าไหมครับ <laughs> ตอนนี้เลยนะครับ หัวหน้าเผ่าก็ตอบกับนักข่าวว่า we dance until it rains ความหมายก็คือ เขาเต้นจนกว่าฝนจะตกครับ แล้วมันเหมือนอะไรกับเราครับทุกท่านครับ พวกเราคือนักธุรกิจกิฟฟารีนครับ พวกเราตัดสินใจที่จะทำเพื่อสร้างชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จครับ เพราะนั้นเรามีหน้าที่ทำ ไม่หยุด จริงไหมครับ ทำไม่หยุดความสำเร็จที่สวยงามเป็นของทุกท่านอย่างแน่นอนครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ สวัสดีครับ